สวัสดีค่ะยายลินอินดี้เมียฝรั่งเล่าเรื่องทักทายพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เมื่อไหร่ก็มาใน <laughs> พี่น้องจ๋า ยายลินไปวัดมา Sunday ยายลินก็เลยใส่ <laughs> ใส่ชุดนี่นะคะค่ะยากหลายพี่น้องเอ้ยหยุดงานอัน กะ มีแต่แนวยุ่งๆพี่น้องจ๋าหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่าก็ดีอยู่ดอกมีโอกาสได้ เฮ็ดสิ่งดีๆหลายอย่างในช่วงที่ยายลินหยุดนะคะค่ะกราบขอบคุณทุกๆท่านนะคะแล้วก็ขอโทษหลายๆที่ ยายลินบ่ได้ตอบข้อความหรือว่าคอมเมนต์หรือว่าอ่าทางเพจนะคะช่วงนี้ถึงแม้นว่ายายลินสิอ่า holiday ยายลินก็จัดการธุระปะปังต่างๆพี่น้องจ๋าช่วงนี้ยายลินก็นอนบ่หลับมื้อนี้หลังจากไปวัดมาแล้วยายลินก็ฟ้าวโดดไปหาหมออนามัย ไปปรึกษาเพิ่นยายลินนอนบ่หลับพี่น้องจ๋าค่ะเป็นเดือนแล้ว นอนได้คืนละสองสามชั่วโมงตาแข็ง แข็งบัดนี้ซั่วสิไปนอนหลับอีกเทื่อตีสี่พี่น้องตีสี่ตีสี่ครึ่ง หกโมงเช้ายายลินก็ต้องตื่นไปเฮ็ดงานแล้วบัดนี้ยามไปเฮ็ดงานเมื่อยคักเมื่อยแหน่เพราะว่าย่างเบิดมื้อ เอ่อขาลากกลับบ้านซั่วสิได้เลิกงานก็สี่โมงแลงนะคะค่ะ ก็เลยสิไปอันขอคำปรึกษา เพิ่นบัดนี้เพิ่นละว่าให้กรอกข้อความอันนั้นอันนี้เดี๋ยวพยาบาลเดี๋ยวแพทย์สิโทรหาเจ้าบัดยามเพิ่นบ่มี appointment emergency พุ่นเด้อว่าซั่นว่า เออซั่นดอกว่ายายลินว่าเออว่าซั่นย่างออกมา <laughs> ยายลินว่าจ้างข่อยก็บ่เฮ็ดซั่นดอกว่ายายลินก็สิหาวิธีใหม่นั่นล่ะพี่น้อง ค่ะเว้าหลายยายห่างเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายลินก็มีอ่าแนวมาแจ้งพี่แจ้งน้องอ่า ถึงเรื่อง บ้านหลังนี้ยายลินสิตัดสินใจเอาแบบใดมันเป็นเดือนที่สุดท้ายที่จอจันมาแล้ว เพิ่นก็มาตรวจบ้านเมื่อบ่กี่มื้อนะคะเพิ่นก็ถามยายลินว่า เธอสิเอาจั่งใดเธอสิหาคนมาเช่าบ้าน อ่าแบ่งปันค่าเช่าบ่หรือว่าจั่งใดว่าซั่นว่าน่ะ ยายลินก็เลยว่าฉันบ่มีหม้องไป อืม คันว่าบ่มีหม้องไปฉันก็มีอยู่แต่ว่าฉันบ่มีเงินย้ายออกฉัน ฉันบ่สามารถที่สิทิ้งของลูกของฉันได้ฉันต้อง standby ให้ลูกฉันอืมยายลินก็ว่าจั่งซี้เนาะคันลำพังมีแต่โตฉันผู้เดียวกระเป๋าเสื้อผ้าคาคิงยายลินก็ไปได้แต่ว่าของของลูกของยายลินยังอยู่นี่ทั้งหมดนางไปแค่บางส่วนนะคะลูกก็ยังบ่ทันได้ settle down ดีปานใดนะคะพี่น้องจ๋า บ้านนี้เพิ่นก็เลยว่าคันเธอสิเอาผู้ใดมาเช่าบ้านอยู่นำนั่นอ่าฉันลองคุยกับ landlord เบิ่งแล้วเด้อ เพิ่นก็อนุญาตอยู่แต่ว่าเธอสิต้องเช็คบุคคลผู้นั้นดีๆเด้มันสิอันเธอสิปลอดภัยบ่เอเจนซี่เพิ่นก็ดีดีเด้พี่น้อง เธอสิเอาจั่งใดเธอก็บอกฉันเด้อคันมีแนวใดที่ฉันช่วยเธอได้ฉันก็สิช่วย อันเอเจนซี่ผู้นี้เลาดีดีพี่น้องแล้วเลาไปเที่ยวเมืองไทยปีที่แล้วครั้งแรกในชีวิตที่เลาไปเที่ยวเมืองไทยเลากลับมาเลากอดยายลินแล้วว่าโอ้ยฉันมักประเทศไทยฉันมักคนไทยหลายสมพรละแม่ยามฉันมาหาเธอเธอยิ้มแย้มแจ่มใสเว้านัวหัวม่วนบ่มีความเครียดความขมบัดฉันได้ไปสัมผัสเมืองไทยประเทศไทยแค่ในช่วง holiday สั้นๆฉันรู้สึกว่าฉันตกหลุมรักเมืองไทยแล้วก็ตกหลุมรักคนไทยว่าซั่นว่าแล้วฉันก็ดีใจที่มีคนไทยมาเช่าบ้านหลังนี้แล้วฉันก็เป็นคนดูแลอุ้ยเธอมีอีหยังให้ฉันช่วยเหลือเธอก็บอกเด้อว่าซั่นว่าจะฉันยินดีที่สิคุยกับ landlord ให้ว่าซั่นว่านะ ยายลินก็เลยว่าอัน อ่าเรื่องอื่นฉันก็โอเคเบิดแล้วก็ถามว่าส้วมที่เคยตันหม่องหันหม่องนี่ที่มันพังนี่ทุกอย่างโอเคบ่ตอนนี้ยายลินว่าตั้งแต่ช่างมาซ่อมกำแพงบ้านให้แล้วก็อ่าหลังบ้านเรื่องซ่อมตันนั่นน่ะทุกอย่างก็ดีเบิดบ่มีอิหยังมีปัญหาอีกจักเทื่อดอกว่าซั่นว่ายายลินก็บอกเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ว่าฉันก็บ่อยากให้เธอย้ายออกเด้เธออยู่นี่มาหกเจ็ดปีแล้ว landlord สิหาผู้เช่าดีๆแบบเธอนี่บ่ได้ดอกเออคันเอาคนอื่นมาอยู่เขาก็บ่ได้ดูแลบ้านรักษาบ้านให้ เท่ากันกับเธอ เท่าที่ฉันเฮ็ดงาน เป็นเอเจนต์มา หลายปี นะ landlord ผู้นี้เพิ่นเป็นคนที่โชคดีมากๆที่มีเธอกับลูกเขามาเช่าบ้านหลังนี้เพราะว่าเธอดูแลบ้านได้ดี บักอย่างคักเลยแล้วฉันก็บ่อยากให้เธอย้ายไปไสถ้าเป็นไปได้นะว่าซั่นว่าพี่น้อง บัดนี้ยายลินก็เลยว่า มันก็ขึ้นอยู่กับอีกละเอออันเธอช่วยฉันได้บ่เธอเว้ากับ landlord ให้ฉันแหน่ว่า อัน อย่าขึ้นเช่าบ้านฉันหลายหลายเด้อเพราะว่าฉันอยู่ผู้เดียวลูกฉันบ่ได้อยู่นำตอนนี้ฉันก็เสียเดือนละเก้าร้อยปอนด์คันมันเลาขึ้นพันกว่านี่ ฉันก็ค่อนข้างสิอยู่ยากเด้ตอนนี้ฉันก็ตัด Wi-Fi ออกไปฉันก็ตัดค่าใช้จ่ายที่บ่จำเป็นออกหลายเติบเพื่อที่สิให้ฉันอยู่ได้เออฉันฮักบ้านหลังนี้หลาย ฉันก็บ่อยากไปหนึ่งฉันบ่มีเงินย้ายสองคันอยู่ฉันก็ยังมีปัญญาจ่ายค่าเช่าเพราะว่าฉันยังเฮ็ดงานอยู่เออยายลินก็บอกเพิ่นเนาะเพิ่นเลยบอกว่าเดี๋ยวฉันสิคุยกับ landlord ให้เด้อเพิ่นคือสิบ่ขึ้นฮอดปานนั้นดอก ยายลินก็เลยถามเพิ่นว่าด้วยกฎหมายแล้ว ในแต่ละปีนี่ อ่า landlord สามารถขึ้นค่าเช่า property ของเพิ่นได้ maximum เท่าใดเออ เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิถาม landlord ให้แต่ว่าฉันคิดว่า landlord นะเขาพึงพอใจกับเธอนะเพิ่นว่าฉันบ่เคยเห็นอันคนเช่าบ้านจักเทื่อมื้อนั้นฉันไปเลาะเบิ่งบ้านแล้วก็ได้พ้อโตเพิ่นเขาเป็นผู้หญิงที่น่าฮักฉันก็เลยลดค่าเช่าบ้านให้เพิ่นฉันลิโตนเพิ่นแหมว่าซั่น อัน agent เพิ่นก็เลยว่าฉันก็คาดหวังว่าเขาสิบ่ขึ้นค่าบ้านเธอเด้ให้เก็บแค่เก้าร้อยก็พอว่าซั่นเดี๋ยวฉันสิไปเว้าให้เด้อว่าซั่นว่าเว้าแล้วแล้วเราก็ขอเบิ่งข้างบนบ้านเนาะเอลินก็ขึ้นไปนำเพิ่นค่ะพี่น้องก็เพิ่นก็ไปเบิ่งห้องลูกเพิ่นก็เลยไปเห็นผ้าม่านที่พังนะคะเราก็เลยถามว่าผ้าม่านที่พังอยู่นี่น่ะ ตอนเธอเข้ามามันก็เป็นอันนี้แม่นบ่ว่าซั่นใช่ฉันบ่เคยเปลี่ยนผ้าม่านในบ้านหลังนี้แต่ฉันเอาไปซักแต่ว่ามันผุพี่น้องมันสิผุแต่สมัยใดล่ะบุอัน ไอ้โต๊ะห้อยน่ะมันผุพังออกเบิดแล้วก็เลยว่าเธอบ่ต้องซื้อใหม่เด้อเดี๋ยวฉันสิแจ้งไปทาง landlord เพิ่นสิซื้ออันใหม่ให้บ่คันเพิ่นซื้อหรือบ่ซื้อฉันสิแจ้งเธออีกเทื่อว่าซั่นยายลินก็เลยดีใจนะคะดีใจที่ agent เพิ่นก็ดีกับยายลินนะคะค่ะ บัดที่นี่ในการที่เช่าบ้านอยู่นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าเฮาโตคนเดียวบ่มีอิหยังมากมายไปไสก็ได้พี่น้องแต่ว่ายายลินต้องอยู่standby ให้ลูกนะคะ ค่ะลูกยายลิน <laughs> ถึงเราสิแยกไปอยู่ต่างหากแต่เราก็ยังบ่ทันได้settle down ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะดังนั้นบ่ว่าสิเป็นเตียงนอนของบางส่วนของลูกก็ยังอยู่ในห้องของลูกอยู่ยายลินก็ เอาไว้ยามลูกมาพักผ่อน ค่ะยามลูกมา holiday มาพักผ่อนนำแม่เนี่ยเออแม่หนูอยากกินอันนั้นอันนี้ยามลูกอยากมาอยู่ส่วนตัวกับยายลินนี่ยายลินก็มีความสุขที่ที่ได้อยู่กับลูกนะคะ เพราะว่าบางครั้งการที่ ใช้ชีวิตกับครอบครัวฝรั่งมันบ่คือเฮาอยู่ส่วนตัวเนาะค่ะเนาะอาหารการกินเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้กินคือเฮาค่ะบางครั้งยายลินก็เฮ็ดกับข้าวให้ลูกเอากลับไป แต่ว่าอันตู้เย็นหรือว่าตู้แช่เพิ่นก็บ่ได้คือของยายลินนะคะยายลินนี่สิมีตู้แช่แข็งสำหรับเก็บฟรีซอาหารต่างๆหรือว่าของวัตถุดิบที่เฮาซื้อมาเก็บไว้แต่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะคะดังนั้นแล้ว มันก็เลยบ่ค่อยสะดวกสำหรับลูกเฮาปานใด นี่คือเหตุผลหลักที่ยายลินจะต้องตัดสินใจอยู่บ้านหลังนี้บ่ว่า landlord เพิ่นสิขึ้นค่าเช่าแพงส่ำใดยายลินก็ต้องก้มหน้าจ่ายเพิ่นแต่ที่แน่ๆหนึ่งยายลินได้ความสุขให้เจ้าของสองได้พื้นที่ส่วนตัวสามลูกสิมานอนยามใดก็ได้ก็เป็นที่พักพิงให้ลูกเนาะค่ะเนาะ ยายลินใช้เงินซื้อความสุขในจุดนี้นะคะ ยายลินบ่สามารถใช้เงินซื้อความสุขในการไปเที่ยว holiday หม้องหั้นหม้องนี้ได้ แต่ว่ายายลินขอใช้เงินซื้อความสุขในการจ่ายค่าเช่าบ้านแพงๆ บ้านหลังนี้เพื่อที่สิมีหลังคาคลุมหัว เพื่อที่สิมีหม้องให้ลูกอยู่ยามลูกอยากมาพักมาผ่อนนำ หรือว่าเฮ็ดกินเฮ็ดอยากสารพัดอย่างที่ครัวไทยของเฮาสิมีโอกาสได้เฮ็ดกินนะคะพี่น้อง ปลาแดกปลาร้าสารพัดอย่างยายลินก็เลยคิดว่า เป็นจั่งใดก็สิทนสู้ต่อ หลายเดือนก่อนนั้นยายลินเคยเฮ็ดคลิปว่าเก็บของทิ้งเก็บของไปหลายอย่างนะคะ ตอนนี้ยายลินก็ยังเก็บอยู่พี่น้องจ๋าอ่าเก็บของแจก charity ในส่วนที่บ่ต้องการเนาะค่ะเนาะอันใดที่เฮาบ่โอเคเฮาก็เก็บให้ผู้เพิ่นบ่มีไปพี่น้องจ๋าก็ของดีๆนั่นล่ะค่ะในการที่สิใช้ชีวิตในการที่สิมีความอยู่รอดในต่างแดนนี่พี่น้องมันมีองค์ประกอบหลายๆนะคะ ถ้าเฮาเป็นคนโตคนเดียวสิโดดไปไสก็ได้ แต่ว่ายายลินเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง หมู่ฝรั่งที่เคยติดต่อบ้านเช่าให้ยายลินเลาก็ถามนะ ว่าอลินเอาจั่งใดเดี๋ยวนี้ฉันสิได้เว้ากับเจ้านายฉันให้เธอสิย้ายออกมื้อใดว่าซั่นห้องก็ยังคาอยู่เด้ว่าซั่นยายลินก็เลยตัดสินใจบอกเลามื้อนี้มื้อนี้ยายลินไปช้อปปิ้งนะคะ ก็เลยพ้อเลาอยู่หม้องห้างสรรพสินค้าเออเลาก็แล่นกอดยายลินนะคะแล้วก็บ่ได้เห็นกับยายลินโดนแล้ว ตั้งแต่ยายลินกลับไปเฮ็ดงานนี่ยายลินบ่ได้พ้อเพื่อนฝรั่งผู้นี้นะคะ ค่ะ ลินก็เลยได้บอกเลาว่า ฉันตัดสินใจแล้ว ที่สิอยู่บ้านหลังนี้ต่อบ่ว่าสิเป็นจั่งใดฉันก็ต้องอยู่ต่อหนึ่งฉันบ่มีเงินย้ายออกสองฉันยังมีงานเฮ็ดอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของลูกฉันก็ยังเต็มอยู่ในห้องฉันถ้าฉันไปแล้วของลูกฉันล่ะ ฉันสิเอาไปไว้ไสฉันจำเป็นต้องอยู่ต่อเลาก็เลยว่าโอเคซั้นน่ะฉันก็เคารพการตัดสินใจของเธอ แต่ว่าถ้าเธอต้องการความช่วยเหลืออิหยังมื้อใดอ่าคำแนะนำอิหยังต่างๆ เธอมาหาฉันได้ตลอด twenty-four hour เด้อฉันยินดีที่สิช่วยเหลือเธอ นี่คือสิ่งที่เพื่อนฝรั่ง <laughs> บ่ได้สนิทชิดเชื้อยายลินนะคะค่ะกะเพิ่นก็ฮักเฮาเนาะค่ะเนาะเราเคยไปเมืองไทยเราก็เลยฮักพี่น้องค่ะยายลินก็เลยกราบขอบคุณเลาหลายๆ นี่คือจุดที่ที่ยายลินเป็นอยู่ณตอนนี้นะคะแล้วก็กราบขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจมาในทุกๆด้านบ่ว่าสิกดติดตามกดเมนต์กดไลค์กดแชร์กดทักทายมานะคะยายลินก็อยากบอกให้สุผู้สุคนรู้ว่า การสู้ชีวิตในต่างแดนในในแบบของแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ดี หรือโตคนเดียวก็ดี มันมีเหตุและผลแตกต่างกันไปกับการที่สิโยกย้ายไปหม่องหั้นหม่องนี้นะคะ คลิปนี้ยายลินก็เลยมาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง ถึงความเป็นไปในชีวิตของยายลินณปัจจุบันนี้ มีเพื่อนๆถามมาว่าเรื่องคนรักไปฮอดไสแล้วว่าเฮ้ยแม่นเขาป๋าถิ่มแล้วว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวอีวันทองสิว่าเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้จบไปส่ำนี้ซะก่อนยาวเติบแล้วพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆ ดูแลสุขภาพเด้อเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ